เออนั่นเธอละจัดเลยนั่นละเจ้ว่า เพราะว่าเก็บไว้เป็นอันสั้นอันยาวอยู่นะบ่ได้ร่วมกัน
โอ้เขียนไว้อย่าว่ายาวสั้นเว้ย
โอ้ยกูก็เบิ่งแม่ก่อน
นี่ละยาวแล้วนี่ยาวแล้วนี่เธอ
กูก็ว่ากูเก็บดีนี่ล่ะ
ยาว สั้นข้างยาวข้างนะเนาะ
มึงบ่เบิ่งเองเนาะ กูก็เก็บเป็นอันยางอยู่ยาวสันเก็บไปเก็บมัน
ช่างเด้เปิดเพลงแฮงนี่
ตัดแบบกันอยู่กันรู้สึกกันตัดแบบกัน ต้องเฮ็ดแบบสวยๆคือเฮา
เอาอันนี้คือใส่ลวดนี่ปัญหาผมถึงบ่อยากให้ใส่ลวดไง แม่ไรมันเหมือนลวดมันนั่นเหมือนอันสีแลบนะ สีเขียวนะเทพพันก้านน่ะ เหมือนบ่
มาหลาย
มันบ่อยู่นี่มันไหล
มันไหล
ปืนกาวแม้ที่ว่าผมไป ยิ่งน่ะยิ่งเลยใส่มันไหลอยู่บ่ต้องไปยัด แม่เปิดปืนกาวใส่เลยครับ เอาปืนกาวย่ำน้ำ
อ่า
แม่ไล่เปิดปืนกาวเลยครับข้างหลังน่ะแม่แม่เอาปืนกาวยิ่งน้ำ เพราะมันไหล
เปลี่ยนล็อกสั้น
ใส่ผมไหล
เอามาเลย เอามาเลยไม่เปลี่ยนเอามาเลย
ใส่
เสียเอาไปมันต้องแค่สามล็อกเสร็จแล้ว
โอ้เปิดแฮงแท้เนาะเพลงนี้เนาะ
จ้าเบา
โอ้ยเปิดแฮงแท้เนาะ
ๆ
ไปไปไปตรงนี้ละ
มาลาไป
สาม สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ห้า